นี่ โอ้ แต่ว่ามันเหลือเห็ดคือเหลือหลายเด้พี่น้อง หรือว่าเขาหาบ่เป็น ครับผม สูงแล้วก็ชัน พี่ สวัสดีครับผม ผมศักดิ์ช่องทีชาวดอยครับผม มื้อนี้ผมก็พามาเก็บเห็ดนะครับ ดอยนี่ก็ใกล้ๆ บ้านผมครับ ทุ่งหลวงทองนะครับเนาะ แต่ว่ามันสิมันบ่ แต่ว่าคนชาวบ้านเก็บหลายขนาด มาเก็บตั้งแต่ดึก นี่เขากลับแทบสิหมดแล้วพี่น้อง เหลือมีรถคันจอดอยู่ครับผม นี่น่าสิมาสายครับผม รถคันเนี้ย ต้องไปเบิ่งนำกันว่าผมสิได้บ่ แต่ถ้าเบิ่งจากสภาพแล้วบ่น่าสิได้เห็ดเพราะ EP นี้ แต่ว่าเผื่อฟลุกพี่น้อง เผื่อว่าไปเจอยอดดอยหรือว่ามันเหลือที่เขาไปหาบ่พ้อเนาะ เผื่อมันได้เห็ด ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เพื่อบ่เสียเวลา นี่ครับผม เป็นตาเห็ดหลายเนาะพี่น้อง แต่ว่าต้องมาลุ้นนำกัน แล้วมีฮอยคนหาเห็ดพี่น้องผู้เนี่ย มีฮอยเขาเหยียบ ฮอยคนหาเห็ดครับผม โอ้โห นี่สันเขาเลยครับเด้อ แต่ว่ามันชันขนาดผม เห็ดมันอยู่ แต่เขาหาเห็ดเขาอยู่บนร่องเขาสิพี่น้อง พู้นร่องข้างล่างแบบนี้นะครับพี่น้องเนี่ย คันเขาลงไปข้างล่างพู้นเลยๆ ครับผม แล้วก็คันบ่มีก็เมื่อยซื่อๆ เด้อครับ คันลงไปเนี่ย นี่ นี่ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดมาเจอดอก เก็บเอาฤกษ์ก่อนพี่น้อง เอาฤกษ์เอาชัยก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ใส่กระต่าก่อน ใกล้ๆ กันพี่น้อง <laughs> เอาฤกษ์เอาชัยก่อน ผมเห็นพี่น้อง จะแม่นเห็ดจะบ่ครับผม เดี๋ยวมาโชว์ซูมให้เบิ่งครับเด้อ นี่ครับผม นี่ขาวๆ นี่ เดี๋ยวลงไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่หม่องนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับเด้อ นี่ครับผม มันอยู่ใกล้ๆ กันครับผม มันบ่แม่นหม่องว่าหั่นเด้อ โอ้ แตกครับผม แตกบ่นี่ โอ้ บ่แตกครับผม สองหน่วยครับผม พี่น้อง แม่นอีหลีครับผม แม่นเห็ดอีหลี อู้ เห็ดแม่นอีหลีครับผม นี่มันแนมแต่ไกลเห็นเห็ดพี่น้อง นี่แม่นครับผม เห็ดอีหลี นี่ มันชันแฮงครับผม นั่งบ่ดีหงายท้องบ่ได้ครับนี่ บ่ได้ไปเล่นเด้ นี่ครับผม โอ้ กิ่งครับผม ไหล คนนี้งามขนาดครับผม ดูดิ พี่น้อง ปาด พี่น้อง งามขนาดครับผม ขนาดครับผม นี่ นี่ โอ้ พี่น้องดูดิ งามขนาดครับผม นี่ครับผม ตอนนี้ผมก็ลงเรื่อยๆ เนาะ ลงจากค่อยๆ ไต่ลงเรื่อยๆ ครับผม นี่เดี๋ยวนี่ ค่อยไต่ตามซอกไปนี่ไปเรื่อยครับผม แต่ว่าสิมีเห็ดบ่ครับ แต่ว่าก็มีแน่พี่น้อง พอได้เก็บที่เหลือเขานะ ที่ โอ้ พี่น้อง ชันๆ ครับผม โอ้ อันตรายเด้อครับเด้อ โอ้ นี่เจอดอกหนึ่งครับผม นี่ แต่กล้องสั่นก็ขออภัยได้นะครับเด้อ เพราะว่าเฮ็ดงานมันลำบากพี่น้อง มันชันโพดนะ การเฮ็ดงานก็ถ่ายคลิปมันก็ยุ่งยากพี่น้อง มันเดินบ่ระวังก็ย้านล้มตกเขาเลยพี่น้อง นี่เก็บแบบนี้ครับผม เนี่ย ย่างบ่ดีหัวทิ่มเด้อครับผมนี่ ชันขนาดครับผม เดี๋ยวไปหาข้างหน้าวันนี้เนาะ ลองลงไปเบิ่งวันนี้ครับผม นี่พี่น้องเจอเห็ดแล้วครับผม นี่นี่เห็ดมันขึ้นครับผม มันขึ้นใหม่ครับผมนี่เด้ นี่นี่ครับ มันขึ้นใหม่ นี่ครับผม มันขึ้นใหม่ครับผม นี่ มันขึ้นใหม่ นี่ครับผม มันขึ้นอย่างสี่เลย นี่ อุ้ย ปักขากล้องไปเลยนะครับเด้อ เก็บแบบนี้ นี่ครับ มันนี่ก็มีอีกอันหนึ่งครับผม ข้างบนนี่ นี่นี่ ใกล้ๆกันครับผม มีห้าหกเจ็ดดอกเลย อันนี้มันน้อยบ่พี่น้อง เอาบ่ นี่ นี่ นี่ครับผม มีนี่อีกครับผม ไปเบิ่งนำกันครับผม นี่ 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 สองดอกครับผม นี่ นี่ สองดอก นี่ครับผม นี่ อันนี้ก็มีครับผม นี่ นี่ครับผม ชันอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม นี่ โอ้ พี่น้องนี่ ใหญ่ขนาดครับผม นี่ นี่ โอ้ นี่ครับผม นี่ ชันขนาดครับผม <laughs> ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องชันพี่น้องดูดิ นี่ก็ความชันนะครับ ชันขนาดผมเนี่ยพี่น้อง ผมเจอเลยเป็นดอกมือใหญ่ครับผมนี่ นะครับเนาะ อู้ ชัน ชัน ชันครับผม โอ้ ถ้าสั่นได้ขออภัยนะครับเด้อ เพราะว่ามันเฮ็ดงานลำบาก นี่ นี่ครับผม พี่น้อง งามขนาดครับผม อุ้ย นี่ นี่พี่น้องดอกนี้ครับผม นี่ โอ้ สูงอลาดเลย ผม เจออีกสามดอกครับผม โอ้ งามขนาด นี่ โอ้ เลิกพี่น้องเด้อ พี่น้องเนี่ย นี่ อู้ หูงามขนาดครับผมดอกนี้ไหม พี่น้อง ดอกนี้งามขนาดเลย โอ้ พี่น้อง ย่างมาเบิกโดนเจอเห็ดดอกหนึ่ง นี่ เดี๋ยวผมความชัน อันนี้ชันเลยครับ เบิ่งจากกล้องมันบ่ชันนะครับ อันนี้คือลงไปข้างล่างนะครับ ชันขนาดครับผม ปู๊น เชิงดอยอยู่พู้นครับผม นี่ เดี๋ยวผมสิลงไปอยู่ แต่ว่ามันสิลงไปทางใด แต่ว่าผมสิพอเห็นบ่บัดนี้ ลองไปเบิ่งนะครับเนาะ ว่าสิลงไปทางนี้ครับผม ไต่ตรงนี้ระดับนี้ไป โอ้ เป็นหูเลย โอ้ ผมงามขนาดเลย โอ้ยเนาะ นี่ผม ชันขนาดเป็นหม่องนี้ก็ โอ้ย นี่ครับผม นี่ โอ้ งามขนาดครับผม ดูดิ พี่น้อง ผมขึ้นข้างๆ สิ นี่เห็นปะ นี่ ครับผม อยู่ใกล้ๆ ทางนี่ครับผม นี่ ไอ้เห็ดเผาะ พี่น้อง เห็ดเผาะอยู่หั่นก็มี โอ้ พี่น้องนี่ ดอกหนึ่งครับผม นี่ นี่ครับผม ถ้าเป็นหินก้อนใหญ่ๆ แบบนี้นะ เวลาเฮาย่างอันตรายพี่น้อง แบบว่ามันสามารถพลิกได้พี่น้อง เนี่ย หินแบบเนี้ย มันบ่นั่นพี่น้อง มันสามารถพลิกเฮาล้มทวนเลยได้เลย เมื่อเช้าล้มไปรอบหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าเจ็บขนาดเลย ดีว่ากระตาบ่คว่ำครับผม นี่ มันเจอเห็ดครับผม นี่ อันนี้ดอกหนึ่งครับผม นี่ดอกหนึ่งครับผม อู้ ดอกหนึ่งอยู่นี่แม่พี่น้อง นี่ก็แม่นครับผม นี่ ชันขนาดครับผม พี่น้องขึ้นข้างทางเลยครับผม พี่ๆ โอ้ เห็นเนี่ยมีแต่ไกลครับผม นี่ โอ้ย เนี่ยพี่ข้างหลังก็มีครับผม อยู่ใกล้ๆ กันพี่น้อง นี่ นี่อยู่ใกล้กันเลย โอ้ ดอกนี้พี่น้องดู นี่ครับ ดอกนี้ดูใหญ่ขนาดครับผม นี่ โอ้ งามขนาดดูพี่น้องดูดิ โอ้ พี่น้องขึ้นอยู่นี่ไหม สีขาว ขาวอีหลีพี่น้อง งามขนาดพี่น้องดูดิ สีขาว อู้ ขาวโอโม่ครับผม อันนี้ไหม อู้ สีขาวพี่น้อง ขาวอีหลีพี่น้อง ขาวคือกระดาษ บ่เคยเห็นสีแบบนี้ครับผม เนี่ย นี่ครับผม สีคือกระดาษนะครับเนาะ เนี่ย คือกระดาษเลย โอ้ นี่ผม โอ้ พี่ ครับพี่น้อง อันนี้ขึ้นข้าง หม่องทางย่างเลยครับผม ปู๊ บน ขึ้นจังซี่พี่น้อง โอ้ย งามขนาดครับผม นี่ นี่ครับผม โอ้ นี่ ผม มันขึ้นอยู่ซอกหินจังซี่ โอ้ นี่ผม นี่ นี่อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ นี่ โอเคครับผม อันนี้ผมก็ย่างมาสักพักแล้วพี่น้อง ได้ส่ำนี้ ก็ว่าสิเอาเต็มกะต่าเนี่ย โอ้ พี่น้อง ถ้าดอกน้อยๆ ซี่เนี่ยมันเป็นร้อย ประมาณ 200 ดอก ประมาณ 200 หรือ 300 นะ เต็มกะต่าเป็น ถ้าดอกน้อยส่ำนี้นะ แต่ว่ามันมีแต่ดอกน้อยๆ พี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองไง สุดๆ เลยพี่น้อง แต่ว่าทางนี้มีคนเดินออกมาสี่คนห้าคนพี่น้อง แต่ผมอยากเข้าอยู่หม่องนี้นะ แต่ผมเคยมาเก็บนะครับเนาะ ผมต้องลงไปข้างล่างปู๊น ทางปู๊นพี่น้อง ที่ผมเคยมาเก็บนะ แต่ก็ชั่งใจอยู่ตอนนี้ว่าสิลองไปเบิ่งพี่น้องเนาะ ยังลงไปพุ้นคือเก่าปู๊น เลยอ้อมไปปู๊น ยังขึ้นดอยมาใหม่ ไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้บ่ แต่ว่ามีคนย่างออกมาแล้วพี่น้อง สี่คนห้าคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำหลังครับพี่น้องว่าสิหมานบ่ นี่ครับผม ย่างมาพ้อเห็ดไปนี่พี่น้อง นี่ มันกำลังขึ้นครับผม นี่ นี่ คือหินพี่น้อง แยกบ่ออกเลย อันนี้หินนี่ อันนี้เห็ด นี่ครับผม นี่ อุ้ย นี่ครับผม ผมลงมาเลิกขนาดแล้วพี่น้อง สิฮอดเชิงดอยแล้วพี่น้อง แต่บ่มีเห็ดจักดอกพี่น้อง โอ้ เมื่อยขนาดเลย สิไปเบิ่งเชิงดอยทางพุ้นพี่น้อง เบิ่งตรงเชิงดอยไล่ๆ ตามขอบแล้วไปอ้อมขึ้นทางพุ้นพี่น้อง มันขึ้นทางนี้บ่ไหวพี่น้อง โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง เสียพลังงานหมด ตอนนี้ลงมาเกือบสุดดอยแล้วพี่น้อง ก็เชิงดอยไปเจอดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ สองดอกครับผม งามขนาดเลยนี่ สองดอก สามดอก เน่าอันหนึ่ง อ๋อ ก็มีแฮงแน่อยู่ครับผม โอ้ย พี่น้องเอ้ย ย่างบ่ไกลพี่น้อง พอสองดอก ขึ้นยังไงนี่ ผม เจอแล้วสองดอกครับผม อู้ สามดอกครับผม นี่กำลังบาน นี่ครับ อันนี้บานครับ อันนี้จูมครับผม งามขนาดเลย จูมนี่ นี่ครับ จูมครับผม อุ้ย ชันขนาดครับผมเอ้ย นี่จูม อู้ หิน หินตกไปข้างล่างเนาะ ปูน เสียงหิน โอ้ เก็บบ่ได้พี่น้อง นี่ครับผม มีแต่หินพี่น้อง ปักกล้องบ่ได้ดอกมัน อุ้ย นี่ นี่ครับผม มีห่างๆ โอ้ นี่ครับผม ย่างบักไกลพี่น้อง มาพ้อดอกหนึ่ง ย่างจนล้า โอ้ ได้เต็มกะต่านี่มาฮ้องไห้พี่น้องมื้อนี้ น้องดอกเห็ดพี่น้อง สีเหลืองพี่น้อง สีเหลืองผมนี่ นี่ครับผม อยู่หม่องชันๆ นี่เลย นี่ สองดอกครับผม โอ้ ตั้งปะเกออยู่ครับผม นี่ นี่ครับผม นี่ดอกหนึ่งครับผม นี่ ข้างบนนี่ครับผม มาไปเก็บครับผม โอ้ ชัน ชัน ใจเย็นครับผม นี่ นี่ พี่น้อง ผมมาเจอเห็ดไข่ครับผม นี่ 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 พี่น้อง หนึ่ง นี่ครับผม นี่บอกให้เป็นหนึ่ง เดี๋ยวบอกนะครับผม นี่ครับผม หนึ่ง นี่ครับผม สอง สาม สี่ พี่น้อง สี่ นี่ห้า อันนี้พี่น้องเห็นบ่นี่ ห้า หก เจ็ด แปด พี่น้อง แปด เก้า 10 บ่นี่ แต่ว่ามีฮอยคนเก็บพี่น้องนี่ เขาก็บ่เก็บไป 11 12 12 แล้วก็มีฮอยคนเก็บอีกนี่ เขาบ่เก็บไป 12 แล้วพี่น้อง 12 ดอกเลยเด้อ อยู่หม่องนี้ 12 ดอกครับผม 12 พี่น้อง โอ้ 13 14 ครับ นี่ นี่ 14 ดอกอยู่นี่ นี่ครับผม 14 ดอก เก็บเลยครับเด้อ เก็บแบบนี้ครับผม มันชันครับผม นี่ นี่ นี่ครับผม นี่ขึ้นแบบนี้เลย นี่ คือที่เห็ดเผาะพี่น้อง ป๊าด เป็นขึ้นแบบนี้เลย อันนี้บ่ต้องเอาน้อยโพดพี่น้อง เอาไว้นิดหน่อยนึง นี่ โอ้ พี่น้องเต็มกำมือแล้วครับผม นี่ นี่ครับผม โอ้ นี่ ก็พี่น้อง นี่ โอ้ พี่น้องเต็มกำมือเลยครับผม มองเดือดเต็มกำมือเลยครับผม ยังมีอีกเลยครับผม นี่ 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 อยู่อีกสองดอกครับผม สองสามไหม นี่ เก็บเอาได้พี่น้อง นี่ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ นี่ โอ้ สีเหลือง นี่ มองเดียวครับผม นี่ครับผม ครับผม ขึ้นมาก็พ้อเรื่อยๆ พี่น้อง มองเดียวนะประมาณ 20 กว่าดอกเลยครับผม โอ้ นี่ก็แม่นครับผม นี่ นี่ ตอนแรกบ่เห็นพี่น้อง นี่กำลังขึ้น นี่ก็แม่น มันมีหลายพี่น้อง บ่ได้มีแค่นั้นพี่น้อง ขึ้นมาพ้อเรื่อยๆ นี่ นี่ก็มีครับผม นี่กำลังจุ่มนี่ นี่ครับผม ไข่เบิ่งไงแล้วเพื่อน นี่ นี่ครับผม นี่ นี่ พู้นนะครับ สีเหลืองๆ พู้นนะ นี่ อุ้ยเนาะ อุ้ย พี่น้องดอกนี้ไหม โอ้ย เลิกขนาดเกือบบ่ได้ แทงเกือบบ่ได้พี่น้อง เลิก ดอกนี้ มันคือนอนเป็นสีน้อครับ อู้ ดอกบานพี่น้องดู จากดอก อู้ ขึ้นเป็นปุ่มเลยพี่น้อง หม่องนี้ถ้าไปเห็นตอนจุ่มๆ ก็สิงามพี่น้อง ถ่ายรูปไหม ป๊าด ขึ้นหม่องเดียวพี่น้อง เป็นจุ่มเลยไหม ดูดิ นี่มันขึ้นหม่องเดียว ดูดิ มันเบียดกันขึ้นเลยเนี่ย นี่ พี่ท้องดอกครับผม นี่ แต่ว่าซ้ายมือก็มีดอกจุ่มใหญ่พี่น้อง มีดอกใหญ่เลย สีเหลืองพี่น้อง สองอันนี่ พี่อีกดอกหนึ่งบักใหญ่เลย แต่ว่าบ่มีเขาย่างมาเก็บ เขาคือบ่เก็บ มีแต่ไข่นำครับผม นี่ก็ไข่นะครับเด้อ นี่นี่นี่ ไข่สี่หน่วยพี่น้อง นี่ นี่ นั่นก็สี่หน่วยครับผม หม่องนี้ ห้าหน่วยพี่น้อง อยู่นี่ไหม ห้าหกพี่น้อง <laughs> หกหน่วย นี่นี่นี่พี่น้อง อันนี้หน่วยหนึ่ง นี่ครับ หกหน่วยอยู่หม่องนี้ นี่ครับผม โอ้ นี่ พี่น้อง โอ้ นี่ โอ้ หัก นี่ โอ้ โอ้ พี่น้องนี่เลย พี่ นี่ อันนี้ก็เห็ดระโงก เห็ดระโงกเหลืองครับผม อันนี้เม็ดหน่อยบ่ต้องเอาเลยพี่น้อง นี่เดี๋ยวหนึ่งครับผม นี่ คุณครับผม นี่ เอาแค่นี้ครับผม นี่ครับผม แสดงว่าคนมาเก็บก่อนหน้าผมมาเก็บดอกบานไปไว้ดอกตูม ให้ดอกตูมสามดอกพี่น้อง นี่อีกสองดอก นี่ครับผม พูดนี่ นี่ นี่ครับผม ชัน มันชันพี่น้อง ชันขนาดเลย นี่มันชันนะครับเด้อ เฮ็ดงานลำบากขนาดพี่น้อง ตั้งกล้องก็บ่ได้เด้อครับเด้อ ขออภัยหลายๆ พู้นครับ ความชันมันพี่น้อง ชันดีๆ เด้อ พู้นตะกร้าไปไว้ข้างล่างพู้นเนาะ ตาผม นี่ครับผมย่างมา เขาสิย่างมาสิแล้วเนาะ พู้นดอกบานพี่น้อง พู้นเป็นแถวไปเลย เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อนครับผม นี่มันขึ้นจังซี่ นี่ นี่ครับผม นี่ ไว้นี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปจัดการ คือเป็นแบบนี้ครับผม <laughs> อยู่ใต้ก้อนหินนี่ <laughs> เปิดพี่น้อง ตั้งอยู่สองอันพี่น้อง ย่างไปไกล นี่มาพ้ออีกแล้วนี่ นี่ครับผม โอ้ ใจเย็นพี่น้อง มันจะแตก นี่ ผมมาเจอตั้งปะเกอร์อยู่นี่ จังซี่ <laughs> เอาจังซี่ก็ได้พี่น้อง นี่ครับผม นี่อีกอันหนึ่ง นี่ อันนี้ก็แม่นนะครับ แต่ว่ามันยังน้อยครับผม อันนี้ก็แม่นใกล้ๆ กันครับผม นี่ แตก นี่บ่นี่ งัดบ่ดีแตก นี่ครับผม <laughs> นึกว่าหินนี่พี่น้อง เบิ่งมันเป็นเห็ดนี่พี่น้อง นี่เห็ดนี่ นี่ป่ะนี่ นี่ อันนี้ก็แม่นครับผม นี่ นี่ <laughs> สามดอก พู้นพี่น้อง อีกสองดอกอยู่บนครับพี่น้อง นี่ นั่นเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง นี่ครับ สองดอกนี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับผม นี่ นี่ อันนี้มันน้อยๆ พี่น้อง บ่ต้องเอาไว้น้อง แต่ว่าน้อยหนึ่ง มื้ออื่นเนี่ยจุ่มเพราะตัวนี้พี่น้อง บ่ต้องเอาแล้วครับผม เอาไว้ให้มันใหญ่นี่ ตัวนี้สองอัน แต่ว่าก็มีฮอยคนหาเด้พี่น้อง มันคือเห็ดคือมีมันขึ้น หรือว่ามันขึ้นใหม่ครับผม ฮอยคนเหยียบ นี่ ฮอยคนหา ฮอยคนเหยียบไปบางหันนี่ไปนี่ นี่ เห็นบ่ ใบไม้มันถืกเหยียบ แต่ว่าเห็ดขึ้นอยู่นี่ครับผม นี่อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ เห็นบ่นี่ เนี่ย มันกำลังขึ้นผมว่านะ เห็ดกำลังขึ้นครับผม มันขึ้นใหม่เรื่อยๆ มันน้อยๆ เนี่ย อันนี้บ่เอาเด้อครับผม นี่ พี่น้องเอ้ย ย่างมาพ้อเรื่อยๆ แหม บ่มีคนหาหรือจั่งใดพี่น้อง เอ๊ะ งงว่ะ โอ้ พี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้อ นี่ ข้างหลังมันก็มีครับผม นี่ นี่ครับผม ใกล้ๆ กันนี่พี่น้อง อันนี้งามขนาดครับผม ดูดิ นี่ อู้ ตกครับผม ตก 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 นี่ <laughs> พี่น้องมาเจออีกแล้วครับผม นี่ นี่ ฝาแฝด ฝาแฝด ปึ๊บ พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ได้หลายอยู่ได้ผมมื้อนี้พี่น้องครับผม ย่างก็มาพ้อกันเรื่อยๆ พี่น้องนี่ ขออภัยพี่น้อง วางหัดที่วางกระตาก่อน นี่ครับผม บ่ถนัดพี่น้อง โอ้ย นี่ครับผม พยายามตามไหล่เขาสิพี่น้อง นี่ครับ ย่างไปสินะครับเด้อ นี่ ย่างมานี่ ย่างจังซี่ครับผม เฮาสิมาพ้ออีก พ้อนี่ดอกหนึ่งครับผม นี่เห็ดไข่เห็ดครับผมเนี่ย นี่ครับผม แล้วก็นี่สองอันจุ่มพี่น้อง สองอันพุ้นนะพี่น้อง เห็นบ่ สีเหลืองนั่นอีกอันผม อันหนึ่งพุ้นนะครับ เนี่ย สองดอกอยู่นี่ สามดอกครับผม นี่ งามขนาด อู้ ดอกนี่พี่น้อง งามขนาดเลย พี่น้อง อยู่หม่องขาก็มี เกือบเหยียบครับผม นี่ฮอยผมเหยียบบ่นี่ ผมเหยียบบ่หันพี่น้อง นี่อยู่ใต้ใบไม้นี่เนี่ย โอ้ย เกือบแบนครับผม <laughs> อู้ พี่น้องเอ้ย ชันขนาดพี่น้อง จนขาสั่นครับผม สูงแล้วก็ชันพร้อม พี่น้องมาเจอดอกนี้ไหมพี่น้อง <laughs> ย่างมาจนขาสั่นพี่น้องเอ้ย มาพ้ออีกดอกหนึ่ง อุ้ย ครับผม อยู่สูงขนาดเลยครับ โอ้ย นี่ <laughs> อุ้ย เนาะ มีแต่หินครับผม อยู่เลิกขนาด พี่ เกือบบ่ได้ไปนะ พี่น้องดูดิ นี่ครับผม EP นี้มาทีหลังเขาครับผม บ่คิดว่ามันสิหมานครับผม มาหลังเขา ทั้งเขาทั้งเก็บกลางคืน ทั้งคนออก อู้ แต่ว่ามันเหลือเห็ดขึ้นเหลือหลายเด้พี่น้อง หรือว่าเขาหาบ่เป็น ผมบ่แน่ใจเด้อครับเด้อ แต่ว่ามันหลายขนาดครับผม เต็มกะต่าเอื้อเลย ดูเนี่ย อุ้ย พี่น้อง เหลือใจมันหลาย นี่ครับผม อุ้ย สวยนะครับเนาะ อะ Amazing ขนาดครับผม <laughs> โอ้โห ลิ้นพันกันเป็นเมื่อยหลาย โอเคครับผม มื้อนี้ก็หมานครับผม มื้อนี้ก็บ่คิดว่ามันสิได้พี่น้อง เพราะว่าคนมาหาตั้งแต่คืน กลางคืนแล้วก็ตั้งแต่เช้าอีก เขาออกไปเป็นห้าหกคน แล้วตอนเช้าอีกก่อนนั้นก็มีเนาะ ก็ออกไปเป็น 10 มันเห็ดมันเหลือครับผม หรือจั่งใดบ่รู้ หรือว่ามันเขาหาบ่เจอ หรือว่ายังเหตุผลใดผมก็บ่รู้ แต่ว่าผมเข้าไปก็ได้ ผมมาพี่น้องหลายอยู่เด้อพี่น้อง มื้อนี้หมานขนาดนะครับเนาะ แล้วก็ส่วนคลิปผมก็บ่ค่อยถ่ายหลายปานใดพี่น้อง เพราะผมพยายามสิหาให้เต็มกะต่าไปมีเหตุผล นี่คือเหตุผลหนึ่งครับผมที่ว่าผมสิหาเห็ดให้เต็มกะต่าแบบนี้ แล้วก็เลยถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่นะครับ ส่วนมากผมจะถ่ายคลิปเรียวนะลงเพจเป็นส่วนหลายพี่น้อง เพราะว่าแยกถ่ายนะครับเนาะ แต่ถ่ายมื้อนี้ก็คลิปน่าสิยาวเป็นชั่วโมงครับผมนี่ แต่ว่าเห็ดนี่ได้หลายขนาดครับผม ประมาณ 400 ดอกได้อยู่มั้งพี่น้อง นะครับผม จั่งใดขอบคุณครับผมที่เข้ามาชมให้กำลังใจนะครับเนาะ และขอบคุณครับที่ซับสไครบ์ให้กับผม แล้วก็ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับเนาะ สวัสดีครับผม